ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
กลับเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุนรวมแชมป์ ยี่สิบ สมัย ในช่วงนี้ไปพบกับการป้องกันแชมป์สมัยที่ สิบเก้า ของโมประกิตหนุ่มเลี้ยงวัวยอดกตัญญูตอนนี้เขาต้องมาพบกับผู้ท้าดวลสุดหินอย่างคุณเสริมช่างซ่อมรถสุดโรแมนติก เรียกได้ว่าการเป็นแชมป์ ยี่สิบ สมัยของโมอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้น การดวลเพลงครั้งนี้จะฟาดฟันกันขนาดไหน เราไปชมกันเลยครับ
หนึ่งบทเพลงฮะที่จะนำมาแลกกับความฝันในบั้นปลายเพลงนั้นคือ
ไอ้หนุ่มรถไถ
โอ้โห
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุงกินน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไรจนผ่านมันหัก อีการ้องทักพี่ก็ชักเศร้าซอย ห้าปีกว่าตั้งตารอคอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตาจนยาคาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตาจนยาคาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่
พี่เสริมครับผมชอบอ่ะชอบ โอ้เป็นยังไงเป็นยังไง
อุ้ยเหมือนที่หนูคิดไว้เลยเขามีเสื้อนักร้อง
เออ
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋ว
อ่าค่ะ
<laughs> เป็นไงครับพี่พีครับผมเรื่องราวความรักของคู่นี้
ผมสะอึกไปหลายดอก
เออเออ
<laughs> เพราะเห็นเรื่องราวเล่ามาแต่ละอย่างนี่มันแบบมันมันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น มันยิ่งกว่าละครยิ่งกว่าหนังอะแล้วก็รู้สึกว่า อาพอมาเจอแล้วเนี่ย มันก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะสร้างครอบครัวพี่เสริมพูดมาหลายคำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำว่าสร้างครอบครัว ก็เพราะผู้หญิงคนนี้ คนสู้ชีวิต ก็เพราะผู้หญิงคนนี้ กลับมาสู้ชีวิตแล้วก็สู้ชีวิตตลอดก็เพราะผู้หญิงคนนี้มันมันเหมือน มันเหมือนชีวิตเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่กลับมาเจอกันอีกทีก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับเรื่องความรักและการสร้างชีวิตนะครับผม ส่วน เ, เรื่องเพลงวันนี้ผมเห็น พี่เสริมเลือกเพลงมาเป็นคนที่มีพลังเสียงเยอะมาก แล้วก็สื่อสารได้อย่างจริงใจ แต่ก็จะมีตรงที่ เรื่องของความไม่ smooth ไม่ค่อยราบรื่นเรื่องลูกคอในบางอย่างแค่นั้นเองที่เหลือก็คือสื่อสารได้ดีครับ
ขอบคุณครับ พี่แอนครับ
พี่เสริมจ้าเขาบอกว่าเป็นคู่กันแล้วเนี่ยก็มักจะไม่แคล้วกันใช่ไหมคะอืม
อืม
<laughs> ในที่สุดก็ก็ก็มาเจอกันไม่ว่าจะในช่วงอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะแต่แอนเชื่อว่าความรักครั้งนี้มันจะต้องเป็นเป็นความรักที่คือมามาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะร้องเพลงเพราะขนาดนี้เนาะบุคลิกก็หล่อ <laughs> คือแบบว่ามาดเมิดอะไรเงี้ยเมื่อกี้แอบเหลือบไปดูคุณพี่ผู้หญิงเขาก็ <laughs> มองแอบปลื้มอยู่ตลอดเวลานะคะน่ารักดีค่ะน่ารักดีแล้วก็ถือว่าแบบเยี่ยมมากสุดยอดพี่ทำไปได้ดีมากค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญครูสลาครับผม
ไม่อยากเชื่อว่าเรื่องที่มันเหมือนนิยายนี่มันมีอยู่จริง และที่สำคัญมันเกิดใกล้ๆบ้านครูเอง <laughs> ศรีสะเกษกับอุบลอยู่ไม่ไกลกันเลยนะฮะ มันงดงามและโรแมนติกมากนะครับเหมือนเหมือนมีใครสักคนเขียนบทแล้วก็ให้พี่เสริมกับแฟนแสดง
เออ
นะ
แล้วผมชอบฉากตลกมากที่แบบอีบ้าแอดมา
อืม คือทุกอย่างมันมันหยิบไปใช้ได้เลยนะ ครูยังมองว่าครูกำลัง จะขอเรื่องราวทั้งหมดไปอยู่ใน เอ็ม วี เพลงใดเพลงหนึ่งอยู่นี่
เออ
<laughs> ครูรู้สึกอย่างนี้เลย
มันจะดีมาก
มันเหมือนเรื่องจริงอ่ะ อันนี้ขอ
โอ้ยน้ำตาจะไหลชอบ
ขออนุญาตขอไว้เป็นเบื้องต้นแล้วกันนะครับ
ครับครับ
ส่วนการร้องเพลงร้องเพลงถ้าตั้งเกณฑ์ว่าร้องดีกับร้องเพราะเนี่ยครูว่าร้องดีได้ ส่วนร้องเพราะหรือไม่นี่อาจจะ ยังเป็นใส่เครื่องหมายคำถามเอาไว้ สาเหตุก็เพราะว่าเพลงลูกทุ่งบางจุดเนี่ยมันต้องการมีลูกคอลูกเอื้อนเข้ามาช่วยจริงๆ ถ้าไม่ทำดูเหมือนว่ามันขาดอรรถรสไป แต่องค์รวมร้องดีแล้วร้องแม่นแล้วร้องหนักแน่นแล้วขาดแค่ ไม่ใช่ไม่ไม่ไพเราะนะไพเราะอยู่แต่ยังมีช่องว่างก็รอพิสูจน์จากโมครับ
ขอบคุณครับ
และก็มาถึงหน้าที่แชมป์ สิบแปด สมัยอย่างโม หนุ่มเลี้ยงวัวสุดแกร่ง ตอนนี้เขาก็ได้เดินทางเข้าใกล้ความฝันเข้าไปทุกที ความตั้งใจที่โมอยากหาทุนกลับไปเรียนต่อเพื่ออนาคตจะสำเร็จหรือไม่ เราไปเอาใจช่วยเขากันครับ
สิบแปดสมัยผ่านไปได้อะไรจากเวทีนี้บ้าง
ได้อะไรจากเวทีนี้บ้างครับ ก็
จากท่านคณะกรรมการ
อย่างแรกเลยครับก็คือ ได้ประสบการณ์ครับได้คอมเมนต์ดีๆจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็ ผมจะนำไปปรับปรุงนะครับ ถึงจะพัฒนาช้าแต่ก็จะพัฒนาให้ได้นะครับ ครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เริ่มแรกก่อนที่ผมจะมารายการนี้ผมก็คิดว่า ผมเนี่ย เอ่อก็ ยากจนแบบ เหมือนเราลำบากแล้วครับ แต่พอมาเจอ ชีวิตคู่แข่งอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าบางครั้งก็มีคนที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะครับ
ใช่ บนถนนแห่งการต่อสู้นี้ เมื่อคุณดูรายการรายการนี้อยากให้คุณได้สัมผัสว่ามีคนที่ร่วมสู้ไปกับคุณ ยังมีคนอีกมากมายที่ต้องสู้กับชีวิตยังมีคนอีกมากมายที่ต้อง ลำบากยากเข็ญเหมือนที่คุณเป็น เราดีใจที่เราได้มอบกำลังใจสู่กันและกัน ให้รู้ว่า บนถนนนั้นยากแค้นนี้ไม่ใช่มีคุณแค่คนเดียวที่เดินอยู่และสู้เพื่อจะมีอนาคตที่ดีเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ทุกๆคนทั่วประเทศครับ และวันนี้เขาคนนี้พร้อมแล้วที่จะสู้ต่อหน้าคุณคนไทยทั้งประเทศด้วยหนึ่งบทเพลงกับสองด่านสุดท้ายเพื่อเงินรางวัลคูณสองเพลงนั้นคือเพลง
บุญผลาครับ
เอาจริงอ่ะ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ จนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหากเขาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพา ฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพอฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่ กับมีแต่เจ้าหันละเด้ออ้ายว่า อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่าเบิ่งแย่งกันเด้อละให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหากเขาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลา พา ฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวันได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าหากเขาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพา ฮัก ให้ฮักเขาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนีก็พอ
ขอบคุณครับ
โมครับผม เหมือนเขาร้องเพลงให้กับคู่ท้าดวลของเขาอะคือแบบพี่ผู้หญิงก็ฟังไปก็เฮ้ยเหมือนเรื่องของฉันเลยเว้ย <laughs> เป็นยังไงบ้างวันนี้วันนี้แบบโอ้ตายสงบศพสีชมพูสำหรับคนโสดนะฮะ <laughs> เป็นยังไงบ้างพี่หญิงลี
คือหญิงลีฟังน้องโมร้องเพลงมาตั้งแต่แรกจนจนเทปเนี้ยนะก็รู้สึกชอบเพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่ร้องเพลงตรงห้อง
เออ
หญิงเป็นคนชอบร้องคนร้องเพลงตรงห้องหนูฟังสบายหนูไม่อึดอัดว่าลากเสียงยาวๆหนูหนูเหนื่อยแทนอย่างเงี้ยแล้วหนูชอบนะแล้วก็เป็นคนที่มีเนื้อเสียงที่ดีมีพลังนะคะแล้วมาครั้งนี้เธออาจจะเป็นแชมป์ยาวๆจนได้เงินคูณสองหลายแสนเลยก็ได้
เออ เออ เออ
เนาะให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> เป็นไงพี่พี
สมัยที่สิบเก้ามันคนดูมันก็ลุ้นนะครับผมก็อยู่กับน้องมาสิบเก้าวันแล้วเนาะ มันก็ยังก็ยังมีลุ้นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า คราวที่แล้วก็ลุ้นเนื้ออยู่เหมือนกัน
อืม
ลุ้นว่าอารมณ์จะได้ไหมหรือจะไปถึงไหนอะไรเงี้ยวันนี้ก็ยังลุ้นอยู่แล้วก็โมก็ยังทำมาตรฐานของตัวเองไว้ได้ดีนะครับผม
เออเออ
ความรู้สึกของพี่พีอยากจะให้มันพุ่งออกมาเลยซ้อมอยู่กับตัวเองมากๆแล้วก็กล้าที่จะเปล่งเสียงออกมาปล่อยเสียงออกมาเพราะว่า ผมเชื่อว่าเขาเหลือเยอะเสียงเขาเหลือเยอะ อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้ครับ
ขอบคุณครับ
พี่แอนครับเชิญครับ
โมเขาก็เป็นโมนะคะก็คือว่าเขาจะอย่างเงี้ยค่ะ เพลงที่แล้วก็จะทำดีนะเพลงนี้ก็จะแบบว่าแผ่วๆออมๆคือไม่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 แบบไม่ใส่ไปสุดเหมือนถ้ามีถ้าเป็นเป็นนักแสดงเนี่ยมีทุกซีนมันต้องอัดให้เต็มทุกซีนถึงแม้ว่าบางซีนมันอาจจะไม่ใช่แบบซีนพีคซีนแบบโชว์แต่ว่าเราเราก็ต้อง
แผ่วลง เต็มทุกซีน
เราก็ต้องเราเราก็ต้องเต็มในฐานะที่เราเป็นเป็นเป็นนักร้องเป็นเราเรามาแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครูสลาครับ
ก่อนอื่นอยากชื่นชม นะครับการโคจรมาเจอกันของคู่นี้แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน หนึ่งแหละด้วยการแข่งขันอันที่สองคือการเลือกเพลงเหมือนนัดกันไว้
เออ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 
<laughs> เพราะเรื่องราวของพี่เสริมก็โรแมนติกมากนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่ ที่เป็นเส้นทางชีวิตพี่เสริมกับแฟนเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญผลาทั้งหมดเลย
อืม
มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตเลยทั้งในตอนพบตอนพรากและตอนกลับมาพบกันอีกบุญผลาล้วนๆนะฮะคือพรหมลิขิตจัดสรรให้ทั้งหมดเลยแล้วก็โมก็เลือกเพลงนี้มาร้องให้กับพี่เขา ก็งดงามดีลูกแม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่มันโคจรมาเจอกันแล้ว
เออ
<laughs> ก็ต้องชื่นชมไว้เป็นเบื้องต้นนะครับแต่ภาพรวมที่ออกมาก็ยังรักษามาตรฐานนะผมว่าก็ สิ่งที่ดีก็ยังเป็นเป็นข้อดีอยู่ ส่วนที่เป็นจุดอ่อนก็ยังดูเป็นจุดอ่อนอยู่ <laughs> ก็คือจุดดีก็คือเสียงเพราะออกเสียงเต็มเก็บรายละเอียดได้นี่เป็นเป็นยี่ห้อของโมอยู่แล้วนะลูกส่วนจุดที่เป็นปัญหาก็คือกดเสียงต่ำบางทีก็ไม่เนียนอย่างเงี้ยหรือบางทีก็บทจะบทจะเป๊ะก็เป๊ะง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มักจะหลุดบ่อยๆก็คือคำควบกล้ำลูก ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันมักจะใกล้ๆอย่างเงี้ยมันมักจะเผลอบ่อยๆแต่ก็ถือว่าเป็น เป็นรสชาติหนึ่งหรือว่าเป็นอาการหนึ่งของการแข่งขันก็เข้าใจได้แต่เมื่อวันหนึ่งเราต้องเป็นนักร้องอาชีพนี่สิ่งเหล่านี้จะต้องเก็บให้ละเอียดลูกให้มันพลาดน้อยที่สุดเพราะว่าวันหนึ่งที่ใครก็ตามประสบความสำเร็จมันจะเป็นแบบเรียนสำหรับคน รุ่นหลังเสมอ เราจะสร้างแบบเรียนแบบไหนให้กับคนรุ่นหลัง ได้ดีแล้วก็ยังต้องสร้างให้มันดีต่อเพราะว่าเราคือตำรา ของทุกคนนะครับอยากให้ไปปรับปรุงเรื่องท่ายืนด้วยลูก การยืนของโมเวลาร้องเพลงก็ไม่ส่งเสริมด้านจังหวะ
อืม
อันนี้ก็อยากไปทบทวนนะครับวันนี้มันกระชั้นมันอาจจะแก้ไม่ทันแต่ให้รู้ว่าตรงนี้ก็ต้องซ่อมนะครับภาพรวมประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นั่นคือผลงานของแชมป์ในวันนี้เมื่อพบกับพี่เสริมจ้า โอ้วันนี้ โรแมนติกโรแมนติกกันตลอดตั้งแต่ต้นรายการเลยแต่ตอนนี้บรรยากาศทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนี่คือบรรยากาศของความตื่นเต้นขอเชิญกรรมการ ลงคะแนนครับ วันนี้คู่ท้าดวลมาดีเหลือเกินฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักที่สุดแสนโรแมนติก บทเพลงลูกทุ่งเก่าๆที่เอามาฝากกันแชมป์ของเราคารวะน้ำใจคู่ท้าดวลด้วยการนำบทเพลงซึ่งเหมือนบรรยายชีวิตของคู่ท้าดวลมาร้องโต้ตอบฮะแต่รู้ว่าเหมือนแผลเดิมๆก็ยังจะ ทำพิษอยู่ สำหรับแชมป์สิบแปดสมัยของเรา ใครได้สองคะแนนก่อนคนนั้นเป็นแชมป์ในวันนี้ทันทีคะแนนแรกจากครูสลาครับ มาดูกันสิว่า แชมป์สิบแปดสมัยจะนับถอยหลัง ไปขึ้นแท่นรอชิงเงินรางวัลเงินทุนคูณสองได้หรือไม่ ครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ โมครับผ
ขอบคุณครับ
ม แชมป์ออกนำไปก่อนฮะ แล้วถ้ามีชื่อของเขาอีกเพียงแค่ชื่อเดียวเท่านั้นเขาคือแชมป์สิบเก้าสมัย คะแนนของพี่พีครับ ถ้าเป็นชื่อของโมแล้วก็เขาคือแชมป์ทันทีฮะ แต่ถ้าเป็นชื่อพี่เสริมเสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่งมีโอกาสลุ้นแชมป์กันทั้งคู่ จบตรงนี้หรือลุ้นกันต่อไปพี่พีเสดิร์ด มอบคะแนน ให้แก่ โมจ้า
ขอบคุณครับ
แชมป์สิบเก้าสมัย ขอดูคะแนนจากพี่แอนครับ โม
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงฮะการแข่งขันบนเวทีแห่งนี้บรรยากาศสนุกสนานนี่ไหม
ครับผมก็จะมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
อ่ามีความสุขไหมฮะวันนี้ได้
ก็มีความสุขครับ
ขอบคุณมากที่เอาเรื่องราวความรักที่มันมันมีอยู่จริงมาฝากเราทุกคน วันวันนี้โรแมนติกจริงๆโรแมนติกจริงๆนะฮะคุณสลาเป็นยังไงบ้างครับผมพี่เสริมของเรา
ก็อยากบอกว่าพี่เสริมร้องเพลงเก่งนะครับร้องถูกวิธีหมดนะครับถ้าจะเพิ่มเติมก็อาจจะไปฝึกลูกเอื้อนเข้ามานิดหน่อยเท่านั้นเองอย่างอื่นนี่ถือว่าเมื่อกี้น้ำหนักเสียงเนี่ยพี่เสริมเป็นต่อนะ
อืม
แต่ความพลิ้วความลูกเอื้อนลูกคอเท่านั้นที่น้องเขาได้เปรียบเราอยู่นะครับส่วนเรื่องของชีวิตเรื่องของความรักเนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมาหากว่ามีกรรมใดที่บังอยู่ก็น่าจะชดใช้กันครบแล้วล่ะ จากวันนี้ไปอยากให้เป็นไปด้วยความสุข ในการอยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ให้มีความสมหวังในทุกด้านนะครับ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆ มาขวางกั้นอีกเลย เพราะว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าร้ายแรงแล้วสำหรับคนที่รักกันห่างกัน สามสิบ ปีนี้นานมากนะฮะ จากวันนี้ไปขอให้เจอแต่ความสุขนะครับพี่เสริมครับ โชคดีครับ
แล้วนี้ฮะกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาเรียวไทยมอบเงินทุนเป็นกำลังใจให้ สามพัน บาทครับผม ขอบคุณครับ และนี่คือแชมป์สิบเก้าสมัยของเรา ถึงเวลาของเขาแล้วกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดย เค เอฟ ซี เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่ง ถึง เก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน และถ้าเป็นแชมป์ถึง ยี่สิบ สมัย นอกจากจะได้เงินทุนที่สะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดคูณ สอง นั่นหมายถึงมีสิทธิ์ได้รับเงินทุนสูงสุดถึง สามล้านบาท
จาก ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน แชมป์สิบเก้าสมัยเอาไปเท่าไหร่ดี พาตัวเองมานับถอยหลังได้แล้วฮะจุดนี้นะเหลืออีกหนึ่งด่านเท่านั้นเพื่อจะคว้าเงินรางวัลคูณสอง โอ้โห มาดูกันครับตอนนี้สะสมอยู่แล้ว สองแสนห้าหมื่น บาทจังหวะมันดีนะเนี่ย จังหวะมันดีนะเนี่ยเออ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  เอ้ยเอ้ยอีกได้ เออเพื่อนรักสนิทกันรับ ห้าพัน บาท ไอช่องนี้ไอช่องเนี้ย คุณไปเวลาอยู่ข้างหลังคุณแอบไปเอาเท้าวางเหยียบอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันลงนี้บ่อยเลยอะ
ผมว่าช่องห้าพันมันเยอะเกินออกสักช่องได้ไหมครับ
<laughs> เอาเอาช่องนี้ออกไปนะเออไอเนี่ยช่อง
เอาออกได้สักสองช่องจะดีมากเลย <laughs> ครับ
<laughs> โอ้ตอนนี้นะจากทุนเดิมมีสะสมอยู่ สองแสนห้าหมื่น บาทวันนี้รับทุนมาอีก ห้าพัน บาททำให้ตอนนี้มียอดเงินสะสมจาก เค เอฟ ซี อยู่ทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บา
ขอบคุณครับ
ท เหลืออีกหนึ่งเดียวหนึ่งด่านสำคัญถ้าเขาทำได้มีโอกาสลุ้น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทร่วมกันลุ้นพร้อมกันทั่วทั้งประเทศพบกันคราวหน้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเขาคนนี้จะสามารถคว้าแชมป์ยี่สิบสมัยและเงินรางวัลคูณสองที่มีโอกาสคว้าได้ถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทได้หรือไม่ติดตามให้ดีฮะวันจันทร์ถึงวันเสาร์หกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
อีกด่านเดียวอีกด่านเดียวเอ็งกลับไปซ้อมมาให้ดีเลยนะเอ็งกลับไปซ้อมมาให้ดีทำทุกอย่าง
เออเออ โปรดจงมั่นใจ
perfect
ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว เออเออ อย่าฟังคำค นอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ